ชีวิตเมียฝรั่งเลิกลากับสามีกลับเมืองไทยนะไปมีแฟนใหม่ที่เมืองไทยแต่ยังหวังที่จะให้ฝรั่งเลี้ยงดูและส่งเสีย อันนี้บอกเลยนะว่ามันก็มีเหตุและผลนะคะที่เราได้มาพูดคุยกันเนาะเรื่องนี้ก็คือเจ้าของเรื่องราวนะคะเขาก็ส่งมา จากคำพูดของเพื่อนๆคำผลักดันคำแนะนำเฮ้ยเธอนะเลิกลากันแต่เธอยังไม่ได้หย่ากันถ้าเธอคิดจะหย่าหรือว่า มาอยู่เมืองไทยเธอก็ ฟ้องเขาสิขอค่าเลี้ยงดูทั้งที่เราหนีไปเพียงคนเดียวและลูกก็ยังอยู่กับสามีที่เมืองนอกนะคะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งอยากให้เข้าใจในความเป็นจริงบางทีเพื่อนน่ะรู้จริงไหม ว่ากฎหมายในต่างแดนเป็นยังไง บ้านของคุณชัยก็คอยแนะนำทุกคนถ้าอยู่กับยายจ๋ามาเนี่ยปีกว่า2ปีปีกว่ามานี่ก็คือเราได้ความรู้จากคุณชัยมากมาย หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ที่ฟังนะคะความรู้เนาะแล้วเอามาป้องกันกับตัวเองบางทีคนคนหนึ่งเนี่ย ไปฟังเข้ามาแล้วคิดว่าตัวเองรู้ดีแล้วแนะนำให้กับเพื่อนๆในทางที่ผิดจนได้เสียเงินเสียทองสุดท้ายก็หนีไม่พ้นที่จะมาขอคุณชัยช่วยเหลือเนาะบางคนเขาได้คนที่ช่วยเหลือดีเขาก็ผ่านพ้นไปมันก็เป็นเรื่องธรรมดามันก็เป็นเคสไปนะคะเคสนี้ก็มานั่งมองคำว่าเริ่มต้นผิดคิดแต่อยากจะได้เพียงอย่างเดียวถ้าเรามีสติพร้อมสติดีก่อนจะก้าวเราต้องเคลียร์ให้เสร็จตั้งแต่ก่อนกลับเมืองไทยพี่น้องขาแม่ หัวอกคนเป็น เมียนะคำได้ชื่อว่าเมียฝรั่งยิ่งมีลูกด้วยกันอย่าได้ก้าวหนีกลับไปเพียงคนเดียวทิ้งลูกไว้ให้กับเขาโดยเด็ดขาดนะคะตามกฎหมายมันมีลายลักษณ์อักษรหลักฐานคุณออกจากประเทศตั้งแต่เมื่อไหร่อะนานไปนะคะแล้วพอจะหย่าขึ้นมาคุณมาเรียกร้องนู่นนี่นั่นอ่ะมันจะได้ไหมลูกก็ต้องอยู่ตรงนี้ลูกอยู่กับเขาคุณจะเรียกร้องค่าเลี้ยงดูไปให้เมืองไทยได้ยังไง นะคะจุดปัจจัยยิ่งเราไม่เคลียร์ปัญหาก่อนจบแล้วค่อยเดินถึงได้ย้ำ นะคะการโต้ แย้งหรือหย่าร้างกับสามีในมุมมองของยายจ๋าและทุกครั้งที่เราได้ความรู้จากคุณชัยนะคะอย่าได้หนีโดยเด็ดขาดเคสเก่าๆเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนยามทุกข์ยามยากทะเลาะกับผัวหนีไปพักผ่อนที่เมืองไทย ไปเมืองไทยพอดีช่วงวาบหวิวนะช่วงวาบหวิวหงุดหงิดอารมณ์ไปเจอหนุ่มเสียงหวานปากหวานอ้าวหลงรักความสุข ตัวเองทำผิดทีเนี้ยถอยหลังไม่ได้ นะคะ พอถอยมาเรื่องตรงนี้ก็คือปัญหา ทุกครั้งที่ได้คุยกับยายจ๋ายายจ๋าจะพูดเสมอเลยว่าการที่เรามีปัญหาไม่ว่าผัวตาย ผัวตุย เลิกลาหรือปัญหาทะเลาะกับผัวถ้าคิดจะเลิกลาผัวเนี่ยอย่าได้ใช้คำว่าหนี ไปพักผ่อนสมองหรือว่าหนีไปเติมพลังกำลังใจนะคะเพราะเราจะสร้างปัญหาเพิ่มให้กับตัวเองนะหนึ่ง ถ้าฝรั่งเขาหยิบยกขึ้นมาว่าเธอทิ้งลูกอายุยังน้อยขวบ2ขวบ3ขวบไว้ให้กับเขาคุณไปพักหลั่นล้านนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่เขาจะชนะละ สอง ไปเมืองไทยเงินทองก็ต้องใช้พอกลับมาเวลาสู้ปัญหาเขามันก็ต้องใช้เงินทีนี้ก็ไม่มีเงินละ สาม จะมามัดเลยว่าลูกของฉันมันต้องอยู่กับฉันฉันเป็นแม่ต้องเลี้ยงดูนะอยากได้เขามากอดไว้ แต่เราหนีไปตั้งแต่ก่อนเกิดปัญหาเราก็พลาดละนะสาม เด็กถ้าว่าโตประมาณ 7-8 ขวบเขาก็จะมีสัมภาษณ์และพูดคุยกับเด็กนะคะว่ายังไงอะไรแม่แบบไหนยิ่งคนไทยเราบางทีใช้อารมณ์เลี้ยงลูกแบบคนไทยมีดุบ้างมีนั่นบ้างแม่น่ะดุทุกคน เขาจะได้ใจเขาจะพูดความเป็นจริงเด็กอะนะฮะความเป็นจริงพ่อเขาจะไม่ค่อยดุกันอยู่แล้วฝรั่งไม่ค่อยว่าไม่ค่อยติกันอยู่แล้วนะเขาก็จะรักพ่อกันซะมากกว่า ถามว่ารักแม่ไหมรักแต่เขาก็จะพูดความจริงในสภาพที่เรารุนแรงดุบ้างอะไรบ้างใช่ไหมนี่คือความเป็นจริงที่มันจะเกิดขึ้น และอีกอย่างหนึ่งเพื่อนนะคะการทะเลาะวิวาทของครอบครัว ถ้ารักกันจริงควรแนะนำให้ถูก ควรให้ผลักดันเข้าแก้ไข ให้แนวคิดไม่ใช่ยุ แยงนะตะแคงรั่วไปทางที่ผิดอันเนี้ยและก็บอกเจ้าของเรื่องทุกๆคนด้วยว่าคุณไปคุยกับใครแล้วคุณรู้สึกว่าโหมันไม่ดีขนาดนั้นมึงก็เลิกไปเลยหาผัวใหม่ลูกจะไปคิดอะไรมากเลย หาผัวใหม่เดี๋ยวก็ดีเองฝรั่งเขาไม่ถือไม่ซาหรอกไอ้เรื่องลูกอันนี้จริง แต่คุณก็ต้องพินิจพิจารณาถ้าได้คำพูดแบบนี้คุณก็ต้องคิดคุณไม่ใช่เด็กกันทุกคนนะระดับว่าคำว่าแม่ของลูกแล้ว ว่า หวังดีประสงค์ไหน นะหวังดีประสงค์ไหนคุณอย่าได้ปลาบปลื้มดีใจกับเพื่อนที่ผลักดันรีบดึงคุณออกทั้งที่ปัญหายังไม่ทันแก้ไข เพราะกฎหมายเมืองนอกไม่เหมือนเมืองไทยนะคะมันต้องเอาไปทีละขั้นตอน เนาะแล้วหวังชนิดที่ว่า ยังไงฉันก็เมียแต่งงาน5 ปี 10 ปีอย่าล้างฉันก็ต้องได้เราต้องมาวัดความเป็นจริงกันก่อนนะ อย่าลืมสตาร์ทพื้นฐานขั้นต้นเราเริ่มต้นกับเขาเป็นยังไง บ้านช่องเขามีมาก่อนไหมและเราทำตัวยังไงนะคะเดี๋ยวนี้เรา ฉลาดได้ความรู้จากออนไลน์ฝรั่งก็เช่นกัน เขาก็ป้องกันทุกอย่างเพราะสิ่งเขาสรรสร้างมาก่อนที่เราจะมาอยู่กับเขา นะ และหัวใจคำว่าผิด ถ้าผิดพลาดกล้าที่จะ สารภาพผิดสารภาพบาปนะคะมันชีวิตอาจจะพังแต่เราก็ยังได้เคลียร์ใจตัวเองแต่อาจจะโชคดีเขาเข้าใจแล้วปรับกันจริงๆเรา นะมันก็มีกันหลายคู่ที่ฝรั่งให้อภัยเมียทำผิดไม่ว่าเป็นชู้หรือว่าเล่นการพนันมันก็มีตัวอย่างให้เราเห็น นะ แต่เวลา แก้ไขแล้วก็คือต้องแก้ไขให้จริงจัง นะ แก้ไขให้จริงจังเอาให้มันจริง เรามองว่าถ้าผู้ชายผิดเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเนาะเขาไม่รักเราแต่เราเป็นผู้หญิงยิ่งเราหัวอกคนเป็นแม่แล้วมีลูกด้วย อย่าใช้คำว่าไปคุยกับคนอื่นแล้วสบายใจฉันปวดหัวฉันคุยกับผัวแล้ว ผัวน่ะทิ้งเมื่อไหร่เป็นคนอื่นแต่ถ้ามองเห็นว่าลูกเราต้องเคลียร์ทีละขั้นตอนก่อนทุกคนเอาตรงๆยายจ๋าไม่ใช่คนดีแต่ก็ยายจ๋าก็ไม่สนับสนุนให้ทำผิด ในเรื่องความว่าผิดผัวผิดเมียนะคะแต่ถ้าไม่มีใคร ดีไม่ได้หามันจนได้ดีแต่ถ้ามีใครอยู่คาอกแล้วยิ่งมีลูกเป็นพ่อของลูกเนี่ย เราต้องเคลียร์ให้สุดแล้วค่อยก้าวออกไป เรายอมรับข้อตกลงบางทีนะ เราอาจจะไม่พร้อมที่จะรับลูกแต่เราก็ดูแลกันได้ไว้ให้เขาอยู่กับพ่ออันเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติที่นี่มีกันเยอะเพื่อนใหญ่จ๋าเยอะแยะสมัยเก่าๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเอาลูกออกมาเลยเขาจะมองเพียงว่าฉันต้องทำงานส่งเมืองไทยนะฉันไม่มีบ้านอยู่นะ หย่ากันแล้วเอาไว้บ้านพ่อเนี่ยเราเข้าไปหาได้ ยกให้พ่อไปเลยแม่ยอมจ่ายค่าเลี้ยงดูด้วยซ้ำนะคะ แต่ค่าเลี้ยงดูมันไม่ได้สม่ำเสมอเท่ากันนะคะพี่น้องขาจะมาดูจากรายเงินเดือนแต่บอกเลยแม่ไทยเนี่ยรักลูก นะค่าเลี้ยงดูแค่นั้นนะเขาไม่นั่นหรอกแถมมีเพิ่มเติมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วถึงแม้จะอยู่กับพ่อหรืออยู่กับตัวเองก็ตามนะนั่นคือหัวใจแต่ฝรั่งนี้คำว่าพ่อฝรั่ง บางคนเขาจะมีระบุอะอย่างพูดแบบเปรียบเทียบเท่าเฉยๆนะบางคนเขาศาลสั่งออกมาแล้วจ่ายเดือนละ250หรือ300 400แล้วแต่นะคะเขาก็จะเป๊ะแค่นั้นเขาจะไม่มีเอ็กซ์ตร้าให้เลยนะ บางคนนะคะนี่คือสิ่งที่เราสัมผัส เนาะเพราะฉะนั้นก็พินิจพิจารณาในเคสของตัวเอง ผิด คิดดูซิ ว่ายังจะแก้ไขได้ไหมอย่าคิดผิดแล้วลุยเขาเรียกว่าไหลไปหน้าแล้วเอาคำพูดของเพื่อนมาทำให้ชีวิตตัวเองพังเพราะสุดท้ายแล้วคำว่าเพื่อนก็ช่วยเราอะไรเราไม่ได้ นะ ไม่ใช่ว่าฟ้องเลยเอาลูกมาเลี้ยงเลยเรียกค่าเลี้ยงดูเลยทั้งที่เราหนีเขาไปและแถมตัวเองก็ยัง นะอันนี้ฝากถึงทุกๆคนพินิจพิจารณาเขาทำผิดกับเราเราก็เจ็บ แล้วคิดถึงหัวอกเขาสินะการเห็นแก่ตัวไม่ผิดแต่ถ้าผิดจนเกินไปนะรู้ว่ามันไม่ใช่ อย่าได้ทำเถอะเพราะมันเป็นบาปทางใจเราโกหกคนอื่นได้แต่เราโกหกตัวเองไม่ได้นะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ต้องเคลียร์ให้พอดีถ้าเราคิดว่าเราจะถอยหลังมาหาเขาไม่ได้แล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะมาฟ้อง หรือจะมาต้องการอะไรจากเขาเราก็ต้องไปหาใหม่นะมือมีเท้ามีนะหาผัวใหม่ไม่ว่าเป็นไทยฝรั่งก็ต้องไปสู้ด้วยกัน คุณต้องคิดข้อนี้ คุณจะเจอคนนั้นดีเท่าพ่อของลูกหรือไม่มันก็อยู่ที่บุญวาสนาของคุณเองถูกไหมทุกคน ว่าอะไรก็ไปเด้อนะเรื่องนี้ถ้าไปชนกับเรื่องใครขออภัยแต่ก็ฝากให้เสริมเติมให้ด้วยนะคะในข้อคิดแนวคิดเนาะเพราะว่าจากเรื่องราวที่ส่งเข้ามาสั้นๆแล้วก็เมื่อวานยายจ๋าก็ได้ไปฟัง เกี่ยวกับบ้านคุณชัยด้วยใกล้เคียงกันเลยนะคะ คิดให้ดีมีสติแก้ไขก่อนที่จะสาย รีบกลับมาเคลียร์กับสามีและลูกนะ อันนี้ห่วง เพราะฝรั่งอ่ะเขาใช้เหตุและผลถ้าหมดรักกันจริงๆเพราะยังอยู่ในระบบทะเบียนสมรสอย่าได้คิดใหญ่มาฟ้องเพื่อจะเอาสิ่ง ของเขาที่มีมาก่อนเลยสาวเอ้ยยายจ๋าขอเตือนนะคะยายจ๋าขอเตือนบอกตรงๆ